กะเพราแนวใหม่ครับเด้งๆหนึบๆกะเพราเต้าหู้ไข่ทอดกรอบครับ เริ่มเลยนะครับนำเต้าหู้ไข่มาหั่นเป็นท่อนๆนะครับ แล้วก็นำเต้าหู้ไข่เนี่ยไปคลุกกับแป้งทอดกรอบครับเราจะนำไปใส่กล่องนะครับแล้วก็โรยล่างโรยบนเลยครับแล้วก็ปิดฝาเขย่าเขย่าเลยครับ เต้าหู้ไข่ของเราก็จะได้ไม่แตกนะครับแล้วก็จะเกาะกับ แป้งทอดกรอบได้ทั่วถึงเลยนะครับลองเปิดขึ้นมาดูนะครับนี่เลยครับ แล้วก็นำไปทอดเลยครับเชฟจะใส่น้ำมันปาล์มนะครับในการทอดเพราะเขาทนความร้อนสูงเราใส่ น้ำมันท่วมๆเลยนะครับแล้วก็ทอดจนกรอบให้หมดเลยครับ โอ้โหเหลืองกรอบขึ้นมาแล้วเห็นไหมล่ะครับแล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนเลยนะครับให้สะเด็ดน้ำมันรอขั้นตอนต่อไปเลยครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับใส่น้ำมันลงไปแล้วก็พริกกระเทียมครับ ที่โขลกแล้วนะครับ เราจะผัดให้หอมฟุ้งก่อนเลยครับ แล้วก็ตามต่อด้วยหมูสับลงไปผัดต่อเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ ผัดจนหมูสับทุกอย่างสุกหมดแล้วแล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไป ให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยครับกะเพราของเรา ผัดต่อไปสักพักหนึ่งแล้วก็มาปรุงรสชาติกันเลยครับเริ่มจากซอสหอยนางรมก่อนเลยครับ ตามต่อด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็น้ำปลาเชฟจะหยอดลงขอบกระทะนะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาครับ แล้วก็เริ่มผัดต่อเลยครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยรู้สึกว่าสีมันจะซีดๆไปหน่อย แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ไข่ที่เราทอดไว้ก่อนหน้านี้ครับลงไปผัดต่อได้เลยครับ ช่วงนี้ก็สามารถเร่งไฟได้เลยนะครับใส่ใบกะเพราลงไปครับใครสะบัดกระทะเป็นก็สะบัดได้เลยนะครับตรงนี้ ใบกะเพราต้องใส่ไปเยอะๆหน่อยครับแล้วก็พริกไทยป่นลงไปเพิ่มกลิ่นอีกครับ คราวนี้ก็ผัดทุกอย่างให้โดนความร้อนให้หมดเลยนะครับใบกะเพราเนี่ยเขาขึ้นไปก็จะได้ไม่ดำครับ เมนูนี้มีความหนึบๆดึงๆนะครับแล้วก็มีโปรตีนสูงทีเดียวแหละครับเมนูนี้ มีความคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับเอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่นะครับ หยอกน้ำปลาพริกลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับอาจจะมี ไข่เจียวหรือไข่ดาวตามลงไปอีกนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูข้าวหมดหม้อครับ